สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ รุ่นปืนแตกปี 2528 นะครับ เป็นพระที่มีมวลสารเก่า เช่นเทวรูปสมัยต่างๆ ที่ขุดพบใต้ฐาน พระประธานในโบสถ์เก่า สมัยหลวงพ่อเงินอยู่นะครับ เอามาเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วมาหล่อเป็นพระรุ่นปืนแตกนี้นะครับ หลวงพ่อเชื้อนันทโก หรือพระครูวิสิทธิหิรัญยพงศ์นะครับ แห่งวัดบางคลานใต้นะครับ ได้จัดสร้างและปลูกเสกเดือนพฤศจิกายน 2528 นะครับ หลวงพ่อเชื้อได้เอามวลสารเก่าเหล่านั้นมาเป็นส่วนผสมนะครับ ในการจัดสร้างรุ่นแจกแม่ครัว รุ่นปืนแตกปี 2528 ในครั้งนี้นะครับ เป็นพระดีมีคุณภาพและพุทธคุณสูง เพราะเอาพระกู่เก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาเป็นส่วนผสมหลายชนิดและมาหล่อหลอมเป็นรุ่นปืนแตกเป็นพิมพ์แจกแม่ครัว จึงมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไป เทหล่อแบบมีก้านฉนวนเหมือนพระกิ่งฉนวนที่ก้น และตกแต่งหุ่นพิมพ์เข้าเรียบร้อยแล้ว จึงเทเนื้อทองเข้าทางก้านฉนวนที่เป็นก้นแล้วทุบเบ้าของพระออกมา แล้วก็ตัดช่อก้านทิ้ง บางองค์มีรอยตะไบบางองค์อาจจะมีน้อยมีมากนะครับ พระพิมพ์พระจะมีการผิดเพี้ยนกันไปบ้าง เนื่องจากเป็นพระหล่อ และเป็นพระที่มีขนาดเล็กจึงมีผิวคราบพระที่แตกต่างกันไปบ้าง ดังเช่นพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีรอยตะไบนะครับ ด้านฐานใต้ฐานนี้นะครับ เนื้อหาผิวสีและวรรณะจะออกต่างกันนะครับ ผิดเพี้ยน เพราะมีส่วนผสมของพระกุเก่า เทวรูปเก่าสมัยต่างๆ ที่ค้นพบใต้ฐานพระประธานในโบสถ์เก่าของหลวงพ่อเงิน ดังนั้นพระแต่ละองค์แต่ละ รูปจะมีเนื้อหาและมวลสารต่างกันนะครับ มากบ้างน้อยบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง ผิดเพี้ยนต่างกันไป พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน รุ่นปืนแตก พิมพ์แจกแม่ครัวนี้ สร้างเมื่อปี 2528 เดือนพฤศจิกายน โดยหลวงพ่อเชื้อ นันทโก และได้มีพิธีปลุกเสกหลายวาระหลายวัดนะครับ และมีเกจิดังๆหลายรูปนะครับ เช่นหลวงพ่อผล หลวงพ่อเสงี่ยม หลวงพ่อรวย หลวงพ่อเปลือง หลวงพ่อเฉลิม หลวงพ่อเสน่ห์ เป็นต้นนะครับ เข้าพิธีปลุกเสกหลายวาระตามวัดต่างๆ เช่นในงานของหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตางู วัดหลวงพ่อชินราช วัดนางพญา พิษณุโลก และวัดบางคลานเหนือ พร้อมกับรุ่นฉัตรมงคล พ่อเงินรุ่นปืนแตกเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่เทหล่อแบบมีก้านฉนวน ตกแต่งหุ่นพิมพ์ พระอาจมีผิดเพี้ยนต่างกันไปบ้าง เนื่องจากเป็นพระหล่อหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก นั้นมีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดหยุดปืน คุ้มเนื้อคุ้มหนัง เป็นพระเครื่องที่ชายชาตรีหรือผู้ที่ต้องการครอบครองไว้ติดตัวเพื่อคุ้มครองตัว แต่พระที่ผมได้เอามาให้ท่านทั้งหลายได้ดูและได้ชมนี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ จึงมีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับผู้หญิงพกพานะครับ และเป็นพิมพ์ที่มีขนาดเล็กนี่เองจึงมีที่มาที่ไปของคำว่าพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ แม้จะเป็นพระที่มีขนาดเล็ก แต่ก็มีความสวยงามนะครับ เป็นพระที่มีพิมพ์ทรงชัด ลึกและสวยงามนะครับ ดูฐานของพระก็จะมีรอยตะไบนะครับ แต่งตามแบบฉบับของพระที่เป็นรูปหล่อตัดช่อมานะครับ สวยงามแบบพระรูปหล่ออีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ แม้จะเป็นพระที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าก็มีความสวยงามนะครับ เป็นพระดีที่มีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือพระที่เขาทำเพื่อแจกแม่ครัวนะครับ ในงานนั้นนะครับ รุ่นปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ปี 2528 นะครับ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือรุ่นปืนแตก เพราะเป็นประสบการณ์ที่หลายคนได้พบได้เจอมา กับตัวเองจึง มีชื่อที่มาที่ไปของคำว่ารุ่นปืนแตก เพราะรุ่นนี้นะครับ เพราะประสบการณ์เยอะนะครับ หลายคนที่ เอาไปบูชาติดตัวแล้วมีประสบการณ์นะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าปืนแตกครับ เป็นพระที่มีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับ ผู้หญิง พกติดตัวนะครับ คมชัดลึกและมี ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ มีประสบการณ์และก็ ปลุกเสกหลายวาระหลายพิธีนะครับ และพระเกจิดังร่วมปลุกเสก อีกหลายรูปนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์น่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระที่มีอนาคตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นปืนแตก เป็นรุ่นที่ใช้ได้ใช้ดีและมีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ นี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อีกเนื้อหนึ่งผิวหนึ่ง เป็นองค์ที่สองนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ นี่คือ พระ แจกแม่ครัวรุ่นปืนแตกปี 2528 นะครับ เนื้อผิววรรณะเป็นสีดำนะครับ มีคราบสนิมขี้เบ้าติดมากับองค์พระกระจายไปทั่วองค์นะครับ เป็นพระที่ สวยงาม แบบธรรมชาติเดิมๆขององค์พระมานะครับ จัดว่าเป็นพระที่มี พิมพ์ทรงที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ พระรุ่นปืนแตกปี 2528 มีหลายพิมพ์หลายทรงนะครับ ที่แตกพิมพ์กันไป ร่วม 10 กว่าพิมพ์นะครับ ดังนั้นพิมพ์ทรงจึงมีความผิดเพี้ยนแตกต่างกันไปบ้างนะครับ นี่คือพระ หลวงพ่อเงิน รุ่นปืนแตกนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวปี 2528 นะครับ เป็นมวลสารเก่าเอามาผสมกันนะครับ เนื้อหาวันนะแล้วก็คราบโลหะ คราบขี้เบ้าก็จะต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เป็นคลาสสิกและมีเสน่ห์ไปในแบบเฉพาะตนเฉพาะองค์ของพระ ในรูปนั้นๆนะครับ เป็นพระดีนะครับ ที่เรา สามารถเก็บหาและเล่นกันได้นะครับ เป็นพระอนาคตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นปืนแตกปี 2528 นะครับ แม้จะเป็นพระใหม่ที่สร้างมาในปี 2528 นะครับ ต่อไปอนาคตภายภาคหน้า จะเป็นพระที่หายากแล้วนะครับ พระรุ่นนี้ ก็ยังมีของเล่น ตาม ตลาดพระเยอะแยะนะครับ ดูให้ดีนะครับ ต้องดูความ เก่า และคราบขี้เบ้าพิมพ์ทรงให้ดีนะครับ นี่คือฐานข้างล่างนะครับ จะมีรอยตะไบนะครับ ตัดแต่งนะครับ เป็นธรรมชาติของพระที่ หล่อ มีช่อตัดช่อนะครับ มีมากบ้างน้อยบ้างครับแล้วแต่การตัดแต่งแต่ละครั้งนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ แจกแม่ครัวรุ่นปืนแตกปี 2528 นี้ เป็นพระที่มีพิธี ปลุกเสกและก็มีพุทธคุณสูงนะครับ แม้ราคาเล่นหากันในตอนนี้ยังอาจไม่แพง ยังสามารถ เก็บ หาและเอามาบูชาได้นะครับ แต่อนาคตภายภาคหน้า ราคาต้องขยับขึ้นอย่างแน่นอน พระหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ถ้าสร้างอย่างถูกวิธีและ มีพระเกจิดังๆปลุกเสก จะเป็นพิธีใหญ่ ทั้งสิ้นนะครับ รุ่นหลังๆมานี้การปลุกเสกแต่ละครั้งพระเกจิไม่ต่ำกว่าครั้งละ108รูปนะครับ จัดสร้างแต่ละครั้งจัดสร้างตามแบบฉบับประเพณีเดิมและ เก่า มีเกจิ ดังๆปลุกเสก นั่งปกจิตอธิษฐานไม่ต่ำกว่า108รูปทุกครั้งตั้งแต่ ปี 2515 ขึ้นมานะครับดังนั้นพุทธคุณ ย่อม เปี่ยมล้น ในด้าน คงกระพันชาตรีมหาอุดแคล้วคลาดและมีพุทธคุณสูงไม่ว่า ด้านต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่เราทั้งหลายควรเก็บอนุรักษ์รักษาไว้สืบต่อรุ่นหลาน ในภายภาคหน้านะครับ ช่วยกันอนุรักษ์และรักษา พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เพราะเป็นพระ ที่มีพุทธคุณสูงและมีประสบการณ์ที่ลูกศิษย์ลูกหามากมายมาจน จวบปัจจุบันนี้นะครับ พระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ทุกรุ่นที่มีการปลุกเสกแล้วย่อมมีพุทธคุณ สูงทุกรูปทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น ปืนแตก พิมพ์แจกแม่ครัวนะครับปี 2528 เป็นพระดีมีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งที่ผมได้เอามา ให้ท่านทั้งหลายได้ดูและได้ศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ แม้จะเป็นพระที่มีสีและวรรณะแตกต่างกันไป แต่ละองค์แต่ละองค์จะ ผิดเพี้ยนกันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแต่ ทุกองค์ก็คือเป็นรุ่นปืนแตก ปี 2528 นะครับ พิมพ์แจกแม่ครัว เป็นพระที่มีขนาดเล็ก สำหรับ ผู้หญิงและ อิสตรีใช้พกพานะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าพิมพ์รุ่นแจกแม่ครัวนะครับ เป็นพระดีพิธีดีและพุทธคุณสูงสุดยอดอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ แม้จะเป็นพระที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าการแกะ พิมพ์ทรงออกมาได้สวยงามและงดงามอย่างยิ่ง สวยงามในด้านพุทธศิลป์ และเด่นในด้านพุทธคุณ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์แจกแม่ครัว รุ่นปืนแตกปี 2528 นะครับ สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะองค์ มีสีวรรณะและ ผิดเพี้ยนกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมจุนพันล้านเอาพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์แจกแม่ครัว รุ่นปืนแตกนี้ เอามาให้ท่านทั้งหลายที่ยังไม่รู้และอยากรู้ได้ศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ เป็นพระที่มีขนาดเล็กและก็สวยงามนะครับ เพราะพระ พิมพ์แจกแม่ครัว คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ว่า มีจริงหรือไม่มีนะครับ เป็นพระที่สร้างมารุ่นหลัง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แต่ก็มีพุทธคุณสูง เพราะเป็นพระที่สร้างมาจากมวลสารเก่าที่หลวงพ่อเงินท่าน ได้ จุไว้ใต้ฐานพระ ในอุโบสถเก่านะครับ วันนี้ผมจุนพันล้านมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เอาพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์แจกแม่ครัว รุ่นปืนแตกปี 2528 นี้ เพื่อเป็นการศึกษาและเรียนรู้ร่วมกับผมจุนพันล้าน หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันกับผมจุนพันล้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและโชคดี ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านจากผม จุนพันล้านนะครับ ขอบคุณครับ